ครับพบกันในช่วงที่สองกับรายการทนายหน้าใสนะครับก็ถ้าท่านผู้ชมมีปัญหาสอบถามข้อกฎหมายสามารถโทรมาสอบถามได้นะครับที่เบอร์
ครับ
ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม สี่ ถึง หก นะครับก็ให้โทรตั้งแต่เนิ่นๆเลยครับเดี๋ยว
ครับ
ครับ
ช่วงท้ายรายการจะ
โทรไม่ทันโทรไม่ทันนะครับ
ตอบไม่ทันนั่นเอง นะครับ
ครับ
พอดีมีสายเลยครับ
สวัสดีครับ
ครับนมัสการพระคุณเจ้าครับ
ครับ ครับ
เอออาตมาแบบว่ามีพระมีพระองค์หนึ่งเขาสึกไปแล้วหรือเขาไปพูดกับอีกพระอีกองค์หนึ่งอ่ะหาว่าอาตมามีอะไรกับเด็ก
ครับ
อืมครับ
เขาหาว่าเด็กอีกคนไปพูดให้เขาฟังหรืออาตมาไปถามเด็กคนนั้นเด็กคนนั้นยืนยันว่าไม่ได้พูด
ครับ
อืม ครับ
เออหรืออาตมาพาไปหาตำรวจแล้วเขาเด็กคนนั้นก็ไปยืนยันกับตำรวจว่าไม่ได้พูดทีนี้ตำรวจก็บอกว่าต้องหาอีกคนไปยืนยันอีกทีหนึ่งคนที่เขาพูดด้วยอ่ะทีนี้พระพระองค์นั้นก็ไม่ยอมยืนยันให้อาตมาจะทำไงกับเขาดีเพราะอาตมาเป็นคนเสีย
อืม อืม คืออันประเด็นแรกเลยนะฮะมันก็เป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทแน่นอนนะฮะคุณเจ้านะก็คือเป็นการกล่าวต่อบุคคลที่สามนะฮะก็คือมีบุคคลที่สามที่มารับรู้ข้อความดังกล่าวนะซึ่งข้อความที่กล่าวตรงนี้มันก่อให้เกิดความเสียหายนะครับ
ครับผม ครับ ใช่ครับใช่
ต่อชื่อเสียงนะครับของพระคุณเจ้าด้วยอย่างเงี้ยก็คือในการดำเนินคดีก็ต้องเป็นการฟ้องในเรื่องของหมิ่นประมาทนะครับหลักฐาน
ครับ ใช่
หลักๆก็คือต้องเนี่ยนะครับมีคนที่ได้ยินข้อความตรงนั้นก็ต้องมาเป็นพยานบุคคลให้
แต่เขาไม่เป็นพยานให้อ่ะเขาบอกไม่ใช่เรื่องของเขา
แล้วยังมีบุคคลอื่นอีกไหมครับที่ที่ได้ยิน
ไม่มีมีไม่มีแต่เขาก็พูดไปพูดกับเด็กคนนั้นไอ้เด็กเด็กคนนั้นเขาบอกว่าเด็กคนนี้เป็นคนบอกอาตมาก็ไปถามเด็กคนนั้นเด็กคนนั้นเขาบอกเขาไม่ได้พูดยังไงเขาก็ไม่ได้พูดเขายืนยันหรือผมอาตมาหาไปไปหาเด็กตำรวจแล้ว
อืมครับ
ก็ไปพูดกับเด็กตำรวจตำรวจบอกเขาก็ไปพูดกับตำรวจว่าเขาไม่ได้พูด
อืม อืมแล้วการพูดนั้นได้กล่าวกล่าวไว้นานยังครับ
ไม่สองวันนี้เองสองสามวันนี้เอง
อืมครับ ก็ถ้าถ้ายังไงจริงๆก็คือแจ้งความเป็นหลักฐานกับเจ้าที่ตำรวจไว้ก่อนนะครับก็คือเป็น
เขาบอกว่าแจ้งความก็ไม่มีประโยชน์อะไรมันไม่มีประโยชน์เลยเขาบอก
เพราะว่าถ้าไม่มีหลักฐานเนี่ยฮะมันก็ดำเนินคดีต่อไม่ได้นะมันต้องมีหลัก
อืม
คือต้องมีพยานบุคคลนะครับพระคุณเจ้า
ฐาน ต้องมีพยานบุคคลเช่นมีคนรับรู้ข้อความนะมากกว่าหนึ่งคนนะฮะแล้วยืนยัน
แต่แต่พระองค์นั้นเขาพระที่มาบอกอาตมาเขาไม่ยอมเป็นพยานให้ไงเขาบอกว่า
แล้วมีการเอาไปพูดต่อกันอีกไหมฮะ
ยังเลยตังยังไม่รู้เลยเนี่ยกลัวมันในในหมู่บ้าน
ถ้ามีการแบบเอาไปพูดต่อแบบเป็นกระแสข่าวลือไปถึงชาวบ้านเนี่ยตรงนี้มันก็จะจะมี ผู้ผู้ที่มารับรู้ข้อความเพิ่มขึ้นอีกเนี่ยตรงนี้พยานหลักฐานมันก็จะมีแล้วฮะ
อืม
เอออย่างนี้อาตมาฟ้องได้เลยใช่ไหม
ครับเป็นมูลมูลความผิดฐานหมิ่นประมาทนะฮะ
ครับ ครับคือตอนนี้ความผิดมันก็สำเร็จแล้วครับแต่เผอิญว่าตอนนี้ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
อืม
ครับ
แนะนำเนี่ยเนื่องจากว่าเกรงว่าพอฟ้องไปเนี่ยถ้าพยานไม่ชัดเจนเนี่ยนะครับมันก็เลยจะจะเอาผิดของกับอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยไม่ได้
ไม่ใช่ใช่เขาบอกว่าเพราะคนพระองค์นั้นไม่ยอมเป็นพยานให้ไงอ่า
ครับแต่ถ้ามีการเอาไปพูดกันต่อเนี่ยฮะเนี่ยตรง
ใช่ ครับ
อืม
เนี้ยจะมีจะมีบุคคลที่
ครับ
มาละ มาเป็นพยานให้ได้อีกแล้วนะฮะ
อืม
นั่นแหละแต่เขาก็มาพูดกับอาตมาพระไอ้คนที่สึกไปเขามาพูดกับอาตมาเขาบอกอ่าพระไอ้เด็กคนนี้เป็นคนพูดกับเขาเองแต่เด็กคนนี้ก็เถียงกันไปเถียงกันมาว่าเด็กคนนั้นไม่ได้พูด
อืม
อืม
ครับ
อืม
ก็
ก็ก็ทำอะไรไม่ได้ครับตอนนี้ต้องต้องต้องรอให้หลักฐานชัดเจนนะครับแต่พระคุณเจ้าอาจจะไปขอลงบันทึกประจำวันไว้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจไว้ก่อนว่าเคยมีเหตุการณ์อย่างนี้นะครับบอกเจ้าบอก
ครับ
อ่า
บอกเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าขอลงบันทึกประจำวันไว้ก่อน
อืม
อ่าอ่า
แล้วถ้ามีพยานหลักฐานเพิ่มเติมคราวนี้ก็จะมาเปลี่ยนเป็นร้องทุกข์แทน
อ่า
อืมครับ
อ่าครับครับครับรู้ทีอาตมาจะฟ้องได้อะไรมั่งอ่ะ
นะครับ
จะเอาให้เข็ดเลย
ก็
<laughs>
ถ้าถ้าสมมติมีพยานหลักฐานเพิ่มเนาะนะฮะก็เป็นความผิดเป็นความผิดอาญานะฮะ
อ่า
ก็มีโทษถึงจำคุกอยู่แล้วแล้วมี
ครับ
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 การฟ้องเรียกค่าเสียหายในทางแพ่งก็ได้
ได้ครับ
ครับ
เนาะชื่อความเสียหายเกี่ยวชื่อเสียงนะครับ
ครับ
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 ครับครับขอบ
ถ้าเกิดในทางแพ่งก็คือเรียกค่าเสียหายอันนี้แล้วแต่พระคุณเจ้าจะจะเรียก
อ๋อตอนนี้เราต้องไปไปไปลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนใช่ไหมครับ
เท่าไหร่ ครับถ้าลงไว้ก็ดีเป็นหลักฐานไว้
ครับ
อ่า
ก่อนได้ครับ
อ่านะครับ
ครับ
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 ขอบขอบคุณมาก
ถ้าไงมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยว
อ่า
โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะฮะครับ
ขอขอบคุณยอมมากไม่รู้เรื่องเลยจริงๆไปหาตำรวจตำรวจก็บอกอย่างนี้อาตมาก็เลยไม่กล้าแจ้งความเขาบอกแจ้งความก็ไม่ได้อะไร
ครับ ครับ ครับครับ
ครับผม
เออครับ
ถูกต้องแล้วครับ
ครับโอเค
ครับผม
ครับขอบคุณ
ครับกลับนมัสการนะครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ
นะครับ นะในมีสายไหมอาจารย์ไมค์นะครับ
ยังไม่มี
อ่าให้ไม่มีสายอาจารย์ตู่ลองเล่าเรื่องหมิ่นประมาทให้ให้ท่านผู้ชมฟังนิดหนึ่งเพลินว่าเรื่องนี้ผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่หลายคนเนี่ยชอบโทรมาถามพวกเรานะว่าเอ้ยเราจะเอาผิดได้ยังไงว่าอะไรเป็นการความผิดฐานองค์ประกอบว่าครบแล้วจะไปดำเนินคดียังไงครับ
อืม อืม หมิ่นประมาทเนี่ยก็ไม่ใช่การด่ากันโดยตรงนะครับพูดง่ายๆมันก็คือการกล่าวข้อความที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อชื่อเสียงบุคคลอื่นทำให้บุคคลอื่นเนี่ยถูกดูหมิ่นถูกเกลียดชังนะครับ
อือฮึ ครับ
นะฮะก็คือเป็นต้องเป็นการกล่าวต่อบุคคลที่สาม
อ
นะเช่นผมบือกอาจารย์พีทเนี่ยนะครับได้โกงเงินของบริษัทผม
ม อืม
แล้วผมพูดให้อาจารย์มายฟังนะอาจารย์มายเป็นบุคคลที่สามนะครับอันนี้ถึงจะมีความผิดฐานหมิ่นประมาทเกิดขึ้นแต่ถ้าผมพูดกับอาจารย์พีทสองคนอยู่ในห้องน้ำสองคน
อืม เหมือนคือมาว่าคือคือมาว่าผม
นะฮะ
เดียวๆเลย
อ่าอันนี้ไม่ใช่หมิ่นประมาทอันนี้เป็นเขาเรียกความผิดฐานดูหมิ่นซึ่งหน้า
อื
นะครับก็คือด่ากันต่อหน้านะครับหมิ่นประมาทดังนั้นเนี่ย
ม อืม
หลักสำคัญก็คือต้องมีบุคคลที่สามนะฮะมารับรู้ไอ้ข้อความดังกล่าว
อืม อืมคดีเมื่อกี้ของที่พระคุณเจ้ามาก็เลยว่า
นะฮะ อ่าชัดเจนเลย
ถ้าถ้าไม่มีบุคคลที่สามมาเป็นพยานให้เราก็ลำบากใช่ไหมนะ
อ่า ครับ
โอเคพอดีมีสายมา
นะ ครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณวัชรินทร์ครับ
สวัสดีครับ
ครับจากจังหวัดไหนครับ
จังหวัดเพชรบุรีครับ
ครับวันนี้จะสอบถามเรื่องอะไรครับ
พอดีรถเกิดอุบัติเหตุนะครับ
ครับ
ก็คือคู่กรณี ข้ามมาชนในเลนเราอะครับ
ครับ
ครับ
ฮัลโหลครับ
ครับ
ครับต่อเลยเลยครับ
ครับ
แต่ว่าทางคู่กรณีอะทำประกันชั้นสองไว้
ครับ
เอ่อรถผมเป็นรถเข็นของไงมันเป็นรถเก่า ก็เลยไม่ได้ทำประกันไว้
ครับ ครับ
ก็ผ่านมาประมาณครึ่งเดือนแล้ว ก็คือตำรวจนัดคู่กรณีให้มาไกล่เกลี่ย ก็ยังไม่มาแล้วก็ ประกันกับตัวเจ้าของรถก็ยังไม่มาคุย แล้วเขาโทรมาบอกว่า อยากได้เงินให้ไปฟ้องร้องเอาครับ
อืม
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 ครับ
ก็อยากทราบว่าสมมุติว่าฟ้องคดีอาญานะครับ มันมีโทษ ประมาณ ประมาณกี่ปีครับ
คราวคราวนี้เอาใหม่ครับตอนนี้คือพอมีมีคนเสียชีวิตมีคนบาดเจ็บไหมครับ
ว่าบาดเจ็บครับ
มีบาดเจ็บเหรอครับ
ใช่ครับ
บาดเจ็บนี่ประมาณไหนได้ครับ
บาดเจ็บหนักหรือบาดเจ็บธรรมดาครับ
บาดเจ็บหนักครับ
อืม เกินยี่สิบวัน
ครับชนตั้งแต่วันที่สี่ครับ
อืม
ไม่ไม่ไม่บาดเจ็บนี่คือต้องเข้าโรงพยาบาลพักเกินยี่สิบวันหรือเปล่าครับ
แต่ ใช่ครับ ใช่ครับเพราะเขาต้องผ่าตัดนะครับกระดูกหัก
อืม
ประมาณสิบหกท่อนนะครับ
ครับ
โอ้โอเค
อืมครับ
อืม
แล้วในเบื้องต้นตอนเฉี่ยวชนแล้วมีการลงมาช่วยเหลือไหมฮะ
อะไรนะครับ
ตอนเกิดเกิดอุบัติเหตุใหม่ๆมีการคู่กรณีลงมาช่วยเหลือไหมครับ
ไม่มีครับใช้ประกันชีวิตตัวเองจ่าย
เขาหมายหมายถึงว่าเขาลงมาดูหรือว่าเขาพาไปโรงพยาบาลหรืออะไรหรือเปล่าครับ
ไม่
อ๋อคู่กรณีเขา สลบคารถนะครับมีพวกรถมูลนิธิ
อ๋อ
มาพาไปครับ
อืม
หมายถึงเขาข้ามเลนมาชนเราเลยใช่ไหมฮะข้ามเกาะกลางมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมเป็นเพราะอะไรครับ ทำไมถึง
เป็น รถมันตรงทางนั้นมันเป็นทางสองเลนครับ
อืมในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจชี้ขาดว่าใครเป็นฝ่ายประมาท
ก็คือเขาสอบเขาสอบพยานเรียบร้อยแล้วครับ
ฝ่ายเขาแน่นอน
ครับ
แล้วก็แต่ว่าเขายังไม่ได้ลงบันทึกประจำวัน
ครับ
โอเค
ก็คือ
ครับ
แล้วก็
อือฮึ
เขานัดประกันกับเจ้าของรถมาเพราะเขาสอบพยานแวดล้อมมาครับเรียบร้อยแล้ว
โอเคงั้น
อืม
นี้
ตอนนี้แปลว่าคุณทางคุณวัชรินทร์ประสงค์จะดำเนินคดีถูกไหมครับ
ใช่ครับเพราะ
โอเค อ่า
ทางคู่กรณีเขาโทรมา บอกว่าถ้าอยากได้ค่าเสียหายให้ร้องเอา
โอเคนะครับงั้นก็ดำเนินคดีได้สองทางนะครับก็คือทางแพ่งกับทางอาญานะครับในส่วนของทางอาญาเนี่ยอาจารย์ไมค์ลองแนะนำ
อืม
ก็จะมี
นิดนึง นะครับ
ความจริงในทางอาญาก็สามารถที่จะร้องทุกข์กล่าวโทษกับ
อ่า
ประมาท
ในฐานประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสได้
ทำให้ ครับ
นะครับ
นะครับอันนี้ให้ตำรวจดำเนินคดีไปเลยก็ได้ครับ
อ่าอันนี้โทษอันนี้โทษถ้าฝั่งอีกฝั่งหนึ่งโดนเนี่ยจะโดนประมาณเท่าไหร่อาจารย์มา
อันนี้ ก็โดนสามปีประมาณสามปีหรือปรับ
อ่า นะครับ
หกพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
นะ นะยิ่งถ้ามองว่าฝ่ายนั้นเป็นฝ่ายประมาทนี้ก็
นะครับ
ครับ
แน่นอนนะฮะ
อืม
สองคราวนี้ถ้าเกิดความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการที่เขามาชนรถเราอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับก็เป็นความเสียหายทางแพ่ง
อือฮึ
อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราต้องไปซ่อมรถเท่าไหร่อะไรพวกนี้ก็อัน
อืม
อ่า
นั้นต้องเรียกไปต่างหากไป
ค่าขาดรายได้ของคุณพี่เนี่ยเท่าไหร่นะครับ
นะครับ
อ่าฮะ
ค่าซ่อมรถ ในช่วงเวลาที่ต้องรักษาตัวเนี่ยขาดรายได้ไปเท่าไหร่ตรงนั้นเป็นค่าเสียหายที่เรียกในทางแพ่งได้ทั้งหมดนะฮะ
ครับ
อ๋อครับก็พอดีเขาทำประกันชั้นสอง ประกันชั้นสอง
ประกันคง เรียกร้องอะไรได้ไหมฮะ
ประกันชั้นสองก็ก็คุ้มครองครับเรียก
ก็เรียกได้ครับ
แต่สุ
ได้ครับ ประกันชั้นสองเรียกได้
แต่แต่รถเรามันซ่อมไม่ได้มันพังทั้งคันเลย
ก็ต้องจ่ายค่ารถเราที่ที่
อืม
ครับ
ที่เสียหายทั้งคันมาให้เรา
ฝั่งนู้นก็ต้องจ่ายอยู่ดีครับ
นะครับ
มันมีวงเงินคุ้มครองไหมอาจารย์ไมค์เรียกได้เท่าไหร่ฝั่งนั้น
มีสองแสนครับ
เขาบอกสองแสนใช่ไหมฮะ
ประกัน
ก็คือถึงถึงฝั่งนู้นก็มีแค่สองแสนเนี่ยเราก็ยังเรียกเอากับตัวคนที่ประมาทได้ครับ
อ่าส่วนถ้าเกินกว่านั้นก็ยังเรียกได้
ครับ
เรียกได้ครับ
แล้วมันมีรถมาชนท้ายอีกคันนึงครับ
อืม
รถมาชนท้ายอีกคันหนึ่งก็ต้องเรียกจากคันด้านหลังครับ
อ๋อต้องเรียกจากคันด้านหลังอีก
ครับฟ้องรวมกันไปเลยก็ได้ครับ
ครับ
ครับแล้วถ้าฟ้องคดีแพ่งอะครับระยะเวลาการดำเนินคดี
นาน
คือ
เวลาในการตัดสินคดีอะครับประมาณ
คือคือพอฟ้องพอฟ้องแล้วนะครับนัดแรกเขาก็จะเรียกมาไกล่เกลี่ยกันครับก็เรียกทุกฝ่ายมาไกล่เกลี่ยถ้าตกลงค่าเสียหายกันได้ก็จบเลยครับ
ครับ
อืม
ซึ่งซึ่งส่วนใหญ่ทางบริษัทประกันนะถ้าเกิดเราไม่ได้เรียกมากเกินไปบริษัทประกันก็อยากจะปิดให้จบเลยเพื่อไม่ต้องสู้ในทางคดีอันนี้ก็ไม่กี่เดือนก็เสร็จสิ้นครับ คือถ้าเราพอใจเขาพอใจนะครับ
ถ้าตกลงกันได้
แต่ถ้าเกิดว่าไม่พอใจกันก็มีการดำเนินคดีอันนี้ก็ในศาลชั้นต้นก็อยู่ประมาณ
ถ้า
สองถึงสาม ปีได้ครับ
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าพอศาลชั้นต้นตัดสินแล้วยังไม่ยอมกันอีกแล้วก็สาสามารถอุทธรณ์ได้สามารถฎีกาได้นี่ก็ก็ไป
ก็ต้องไปใช้อุทธรณ์ต่อ ครับ
ถ้า
ชั้นศาลประมาณปีถึงปีครึ่งครับ
ถ้าจะรวดเร็วเนี่ยแนะแนะนำให้ฟ้องเป็นคดีอาญาก่อนนะฮะถ้าศาลในคดีอาญาตัดสินว่าฝ่ายนั้นอ่ะประมาทเพราะข้ามเกาะกลางมาชนเราเนี่ยนะฮะ
อืม
ศาลในคดีแพ่งเขาจะจะถือตามข้อเท็จจริงในศาลอาญาฮะ
ครับ ครับ
ก็จะทำให้ศาลเนี่ยพิจารณาข้อเท็จจริงได้เร็วขึ้นนะฮะว่าฝ่ายนั้นประมาท มากกว่าเราบางทีประมาทฝ่ายเดียวเลยด้วยซ้ำนะครับทำให้ต้องชดใช้ค่าเสียหายทางแพ่งให้กับ
ครับ ครับ
นะฮะทางคุณนะฮะ ก็ต้องดำเนินคดีทั้งสองอันนะฮะถ้าเพื่อความ
อืม
รัดกุมหรือถูกต้องนะครับ
ครับ คือคดีอาญาถ้าคุณไม่ตั้งทนายความเองก็ก็คือแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็จะมีพนักงานอัยการมาเป็น ทนายความให้คุณแทนนะครับแต่ถ้าจะเอาให้มันสะดวกรวดเร็วก็คือแต่งตั้งทนายความไปร่วมทำคดีด้วยนะครับ
อืม
อ๋อกำแต่งตั้งไปแล้วครับแต่ทีนี้รอ
ครับ
ร้อยเวรนะครับ ก็
อืม
ร้อยเวรเขาบอกว่าทางคู่กรณี บาดเจ็บ บาดเจ็บสาหัสไม่สามารถ
อือฮึ
อืม
ไม่สามารถ
เขาก็เจ็บ
สอบปากคำได้ครับ
อืมอันนั้นก็ต้องรอฮะถูกถูกครับก็คือต้องรอจนเขามีสติความพร้อมที่จะให้การได้
แต่ผมว่าคงคงพร้อมอยู่แหละอาจารย์ตู่เพราะเล่นโทรมาบอกก็ได้ว่าอยากได้ให้ไปฟ้องเอาเนี่ยอาจารย์ตู่
ก็คือ ก็คือความพร้อมความพร้อมของเขาก็คือต้องหายหรือว่าแค่ให้ปากคำได้ครับ
อืมครับ ก็
ให้ปากคำได้ฮะ
พอที่สามารถให้ปากคำได้
อ่า
ใช่ให้
นะครับ
ครับ
ปากคำได้
แล้วแล้ว
ซึ่งก็อยู่ในดุลพินิจของพนักงานสอบสวนนะฮะ
ครับ
ครับ
แล้วตำรวจมีสิทธิ์ไปสอบปากคำที่โรงพยาบาลได้ไหมครับ
อันนั้นเป็นดุลพินิจของเขาเลย
อ๋อ ได้ครับถ้าสถานที่ที่มันที่ใดก็ได้ครับตามแต่ที่มันสะดวกนะตามกฎหมายนะฮะ
ได้ ครับ
อืมครับ ครับขอบคุณมากครับ
ก็ต้องรอให้เขาสอบสวนก่อนเนาะเดี๋ยวยังไงค่อยมาปรึกษากันเพิ่มเติมได้นะฮะ
ครับ อ่านะครับ เนาะใช่ นะ ครับ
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 ครับครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
นะ ซึ่งจริงๆถ้าคุณวัชรินทร์มีทนายความอยู่แล้วเนี่ยก็ให้ทนายความเร่งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ได้จริงๆ
อืม ครับในเบื้อง
ครับ
เรื่องอย่างนี้
ต้นฟ้องคดีอาญาไปด้วยนะมันจะเป็นข้อเท็จจริงที่
ครับ ครับ
มันผูกมัดคดีแพ่งได้เนาะนะครับ
ครับ
อืม
นะ ในเรื่องในเรื่องในเรื่องพวกประกันรถยนต์อะไรอย่างนี้อาจารย์หมายปกปกติประกันชั้นสองเผื่อท่านผู้ชมไม่เข้าใจประกันชั้นสองนี่คือคือคือยังไงครับ
ครับ ก็ก็คือหนึ่งก็คือรับผิดชอบในความเสียหายของบุคคลภายนอกใน